เศรษฐศาสตร์มหภาคคืออะไร และประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง เวลาเราพูดถึงเศรษฐศาสตร์ หลายคนอาจนึกถึงการเงิน การซื้อขาย หรือการลงทุน แต่ในความเป็นจริง เศรษฐศาสตร์แบ่งออกเป็นสองแขนงใหญ่ ๆ คือ เศรษฐศาสตร์จุลภาค หรือ Microeconomics ที่มองในระดับบุคคลและธุรกิจ และเศรษฐศาสตร์มหภาค หรือ Macroeconomics ที่มองในระดับประเทศ และระบบเศรษฐกิจโดยรวม เศรษฐศาสตร์มหภาคคืออะไร เศรษฐศาสตร์มหภาคเป็นการศึกษาภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งประเทศ หรือทั้งโลก ไม่ใช่เพียงปัญหาของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นการมองว่าเศรษฐกิจโดยรวมกำลังเดินหน้า หรือสะดุดอย่างไร ตัวอย่างหัวข้อที่อยู่ในขอบเขตเศรษฐศาสตร์มหภาคได้แก่ การเติบโตทางเศรษฐกิจ เช่น จี ดี พี ขยายตัวเร็วหรือช้า เงินเฟ้อและเงินฝืด สินค้าราคาแพงขึ้นหรือลดลง การว่างงาน คนในสังคมมีงานทำมากน้อยแค่ไหน นโยบายการเงินและการคลัง เช่น การปรับดอกเบี้ย หรือการใช้งบประมาณภาครัฐ กล่าวง่ายๆ เศรษฐศาสตร์มหภาค คือเครื่องมือที่ช่วยเรามองสภาพอากาศทางเศรษฐกิจของประเทศ ว่ากำลังดี แย่ หรือมีพายุใหญ่กำลังมา ทำไมเศรษฐศาสตร์มหภาคจึงสำคัญ หนึ่ง ใช้กำหนดนโยบายของรัฐบาล รัฐบาลต้องอาศัยข้อมูลเศรษฐศาสตร์มหภาคเพื่อตัดสินใจ เช่น ถ้าเงินเฟ้อสูง ธนาคารกลางอาจปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อชะลอการใช้จ่าย หรือถ้าการว่างงานมาก รัฐอาจลงทุนในโครงการใหญ่เพื่อสร้างงาน สอง ช่วยนักธุรกิจและนักลงทุนวางแผน หากเศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัว นักลงทุนอาจชะลอการลงทุน หรือปรับกลยุทธ์ไปยังสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่า ขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการก็จะรู้ว่าควรผลิตมากขึ้นหรือน้อยลง สาม ทำให้ประชาชนเข้าใจการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าค่าครองชีพแพงขึ้น หรือหางานยากขึ้น สิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกับภาวะเศรษฐกิจมหภาค การเข้าใจพื้นฐานจะช่วยให้เราปรับตัวได้ดีขึ้น เช่น การวางแผนการออม การลงทุน หรือการเลือกอาชีพ สี่ มองภาพอนาคตของประเทศ การเติบโตทางเศรษฐกิจบอกได้ว่าประเทศกำลังพัฒนาไปทิศทางใด เช่น หาก จี ดี พี ขยายตัวต่อเนื่องและมีการลงทุนสูง ก็แสดงว่าประเทศมีศักยภาพในอนาคต แต่หากเศรษฐกิจซบเซายาวนาน ก็อาจบ่งบอกถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้ไข สรุป เศรษฐศาสตร์มหภาคไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่หลายคนคิด แม้จะฟังดูเป็นวิชาการ แต่แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่กระทบชีวิตเราทุกวัน ตั้งแต่ราคาสินค้า เงินเดือน ค่าครองชีพ ไปจนถึงโอกาสในการมีงานทำ การทำความเข้าใจเศรษฐศาสตร์มหภาค จึงเป็นเหมือนการมีเข็มทิศที่ช่วยให้เรารู้ว่า ประเทศกำลังเดินไปทางไหน และเราควรปรับตัวอย่างไร บทความนี้เหมาะสำหรับคนทั่วไปที่อยากเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจในภาพใหญ่ เพราะเศรษฐศาสตร์มหภาคไม่ได้มีไว้ให้นักวิชาการศึกษาเท่านั้น แต่เป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกคนควรมีติดตัว